สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนครับผม กะ มื้อนี้กะฤกษ์งามยามดีล้างอีหลีแล้วครับ ล้างอีหลีแล้ว เมื่อวานล้างได้เกือบแล้วครับ งานอัดข้าวครับ กะไป อัดให้เขาครับได้อยู่320กว่าครับ ออกไป บ่ายสาม บ่ายสามฮอดหน้างานครับ ไปไกลเติบประมาณ10กิโลอะ ประมาณ10กิโลครับลากไปเลย กะล้างแล้วครับมื้อนี้ แน่นอน แกะเฟียงออก ล้าง ทุกซอกทุกมุมครับเอาออกไปตากแดดจักหน่อยครับเดี๋ยวจะ เอาเข้าเก็บครับผม ให้น้ำมันแห้งก่อน ล้างแล้วเดี๋ยวเอาไปเก็บเลยเดี๋ยว สนิม รับประทานครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พึ่งแดดจักหน่อยครับ อันนี้ครับขาวๆนี่บ่ออกครับ ลองเอาเป็ดโปฉีดใส่แล้วบ่ออกครับ จบที่เท่าไหร่ยังบ่ฮู้ครับยังบ่ทันรวม <laughs> การใส่งาน อยู่ที่หมื่นกลางๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับยังบ่ทันรวมปานใด ยังบ่ทันรวมเบิดนะครับ ใบมีดก็กำลังเปลี่ยนเมื่อวานนี้ครับ มันครบกำหนดมันแล้วก็ เอ้ยว่ากำลังสิออกไปก็ กระเทินครับ ก่อนฟางมันก็ บ่งามเดี๋ยวก่อนเฟียงบ่งามครับก็เลยไป รับ ใบมีดแล้วก็เปลี่ยนซะ แล้วก็ออกจังออกไปครับ เอาใครสนใจก็ มาเบิง มาแย่งเอาด้วยครับปล่อยครับคันนี้ 35 5นะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ใช้งานไม่ถึง 20,000 ก้อน <laughs> อุอังแฮงครับ บ่ได้ครับ หน้างานนี่กว้างกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วแมสซี่ 3 อัด หน้างานกว้าง หน้างานกว้างบ่ส่ำคันนี้นะครับ แต่ว่ามาปีนี้หน้างานกว้างขึ้นหลายเท่า แต่ว่าฟางบ่งามครับ ก็เลยบ่ได้ยอดตามเป้านะครับ พื้นที่หลายกว่าเก่า แต่ว่าได้น้อยกว่าเก่า เอ้ย ได้หลายกว่าเก่าหน่อยหนึ่งครับ ล้างถูทุกซอกทุกมุมครับผม หม่องใดถูได้จกเข้าไปถูเบิด นี่ครับ นำจนเครื่องอัดฉีดฮ้างนะครับ ควนไงกุ๊บ <laughs> ใครสนใจก็มาเบิ่งเอาครับ สภาพนี้ ผมว่าสภาพนี้ ถ้าตกมาอีสานนี่ ช่วงเมษาพฤษภานี่ มี 30 ปลายถึง 40 นะครับ สภาพนี้นะครับ อันนี้ก็สีเดิม สีเดิมยังแดงกว่านี้ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ใช้งานกะ ผมกะขับเองนะครับ บ่ได้ใช้โหด บ่ได้ดันเอา ดันเอานะครับ กะเบิ่งหน้างาน เบิ่งฟาง เบิ่งพื้นนา พื้นที่นะครับ ขาเกียร์กะเดิมๆ นะครับ ยังบ่ได้ผ่านการแก้ไข บ่ได้มีการเชื่อมการหยังนะครับ เดิมๆ เลย เพราะว่าก็บ่ได้ใช้โหดครับ PTO New Holland มีรอบเดียวครับ 540 ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เจอฟางหนากะเกียร์ต่ำ โล 2 โล 3 ถ้าหนาแฮงก็โล 2 ครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างในบล็อกนะ สียังอยู่เลยนะครับนี่ สียังอยู่อยู่เลย สภาพนี่ถือว่า ความคิดผมนะ ถือว่ายังบ่ทันผุนะครับ ยังบ่ทันผุ กะฮอยสนิมเนี่ยก็อาจสิเป็นตอนเขาเก็บอยู่เมืองนอกนะครับ อาจสิบ่ได้เก็บไว้ในโรงเรือนนะครับ อาจสิมีก้อนฟางก้อนหยังคาอยู่ เขาก็บ่ได้ดึงออกนะครับ ตากแดดตากฝนตากลม ฝนตกใส่เฟียง เฟียงก็เปียกชื้นนะครับ เป็นสนิม แต่ส่ำนี้บ่ถือว่าผุนะครับ สีเดิมยังแจ่มขนาดนี้ครับ <coughs> มันบ่โดนแดด ก็มีพ่นสีเนี่ย ตัวนี้เขาพ่นมานะครับ พ่นมา ผมก็มา นี่ ผมทาเลยครับ หนาดี ทาเอา <laughs> เบิ่งตัวนี้ก็ ใผที่ติดตามผมก็จะฮู้ว่าผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ แข้วมันแตกนะครับ แข้วมันแตกแข้วหนึ่ง สภาพโซ่ยังเป๊ะอยู่เลยครับ การ์ดเกิดยังคงสภาพดีอยู่ ตัวนี้ผมก็ทา เพราะว่าเขาครอบไว้ปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะเป็นสนิมแหน่จักหน่อยครับ ผมก็กระดาษทรายถูแล้วก็ทา แต่บ่ได้ทาเบิดนะครับ บ่ได้ทาเบิดครับ มีทาลางหม่องบางหม่อง ก็สวยเดิมๆ ครับ ยังบ่ผ่านการชนกันหยังเลย พ้อกันคลิปหน้าครับผม ในคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเครื่องนะครับ ปล่อยเหมือนกันนะครับ ปล่อยคือกัน คันนั้นราคาอาจจะดรอปมาเนี่ยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ